สวัสดีครับ ชื่อปัญญา ปะวะเสนะนะครับ เชื่อพระเจ้าเมื่อปี 2549 นะครับ มาถึงตอนนี้ก็ประมาณ 15 ปีแล้วนะครับ ปัจจุบันรับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรแห่งการทรงสถิตสมุทรปราการครับ ชีวิตก่อนที่จะมาเชื่อพระเจ้านะครับ ข้าพเจ้าเป็นคนที่มีชีวิตแบบรักสนุกนะครับ มีเพื่อนเยอะชอบกินชอบเที่ยว ชอบปาร์ตี้สังสรรค์นะครับ ซึ่งข้าพเจ้าก็จะเป็นตัวตั้งตัวตีในการชวนเพื่อนมากินดื่มนะครับ ในเกือบทุกๆวันตั้งแต่สมัยเรียนปวชนะครับ จนถึงจบปริญญาตรีแล้วก็เข้าสู่วัยทำงาน ชีวิตก็ยังอยู่ในความสนุกสนานแบบไม่ค่อยจะจริงจังกับเรื่องการวางแผนชีวิตหรือเรื่องอนาคตของตัวเองสักเท่าไหร่นะครับ เหมือนว่าเราไม่ค่อยจะมีเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิต เพราะว่าอีกมุมหนึ่งผมคิดว่า ทุกคนที่อยู่ในโลกนี้นะครับ ไม่ว่าดีหรือชั่วนะรวยหรือจนก็ต้องตาย และก็ไม่มีใครที่สามารถตอบได้อย่างชัดเจนว่าตายแล้วไปที่ไหนยังไง และก็ไม่มีใครยืนยันหรือมีข้อมูลที่เพียงพอที่จะเชื่อถือได้ นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ เราก็ รู้สึกว่า อยากจะใช้ชีวิตแต่ละวันไปกับความเพลิดเพลินดีกว่า แล้วก็สนุกสนานกับการ ได้ทำสิ่งที่ อาจจะไม่ถูกต้องแต่ว่ามันถูกใจเรานะครับ และก็มีความสุขที่ได้อยู่กับความมึนเมาอยู่ตลอดเวลานะครับข้าพเจ้าก็ชอบดื่มเหล้านะครับ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็ อาจจะเมานานหน่อยหลายวันหน่อยนะครับ แล้วก็ เมาแล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่นตื่นแล้วก็กินก็วนเวียนอยู่แบบนี้นะครับ แม้ว่าในบางครั้งเนี่ยจิตสำนึกของเราก็ฟ้องว่าเราอยากจะเป็นคนดี อยากจะทำดีได้เหมือนคนอื่น อยากจะได้ดีนะครับ และก็พยายามที่จะตั้งใจทำ หลายๆอย่าง เช่น ในวันสำคัญสำคัญ เราก็จะพยายามตั้งใจอยากจะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ แต่ก็ทำได้ไม่เกิน 2-3 วันแล้วก็กลับมาอีกนะ หรือแม้แต่เรา คิดอยากจะพึ่งศาสนาก็คือตัดสินใจไปบวช1พรรษานะครับ3เดือน กะว่าเมื่อสึกออกมาก็จะ เปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นคนใหม่ และก็ ตั้งใจที่จะดำเนินชีวิต สู่ การเป็นคนดีนะครับ แต่ก็ ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ชีวิตก็ยังวนไปสู่จุดเดิม หลังจากที่ เข้าสู่ วัยทำงานข้าพเจ้าก็ยังดื่มหนักแล้วก็ยังสูบบุหรี่จัดอยู่นะครับก็ ยังไม่เห็นการที่เราจะพบทางออกที่แท้จริงในการที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับข้าพเจ้าเคยได้ยินเรื่องราวของ พระเยซูมาตั้งแต่เด็กนะครับแต่ก็ไม่เคยสนใจและก็ไม่ใส่ใจเพราะว่า เรายังไม่เข้าใจความจริงนะครับ ก็คือเรายังคิดว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีพระเจ้าก็ได้ไม่จำเป็นต้องเชื่อพระเจ้าก็ได้ ชีวิตของเราก็ดำเนินอยู่ได้ด้วยตัวของเรา ก็จนในช่วงสมัยที่เรียนปวสนะครับ ข้าพเจ้าก็ทราบว่าพี่ชายของข้าพเจ้าคือท่านอาจารย์สุริยันนะครับได้มา เชื่อในพระเจ้าแล้วและก็มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ และจากนั้น ข้าพเจ้าก็ได้ยินเรื่องราวพระเจ้าเรื่อยๆผ่านทางพี่ชายนะครับที่คอยหนุนน้ำใจคอยประกาศเรื่องราวพระเจ้าให้ฟังอยู่เรื่อยๆ จนทำให้ข้าพเจ้าก็ รู้สึก สนใจและอยากจะรู้จักกับพระเจ้าบ้างเพื่อชีวิตจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นบ้าง จากนั้นก็เลยได้ลองเปิดใจศึกษาเรื่องราวพระเจ้าดูนะครับวันแรกที่ไปเยี่ยมคริสตจักรนะครับ ก็เป็นสถานนมัสการบางนานะครับ ก็ได้สัมผัสถึงความรักความอบอุ่นที่พี่น้องคริสเตียนนะครับได้แสดงออกต่อข้าพเจ้า ทั้งการต้อนรับการอธิษฐานเผื่อการพูดให้กำลังใจ นะครับทั้งที่เราไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะครับ แต่ข้าพเจ้าก็ได้สัมผัสว่าความรัก และความจริงใจ มีอยู่ที่คริสตจักรแน่นอน ยิ่งทำให้ข้าพเจ้าอยากค้นหาและ อยากรู้จักความจริงในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ได้ลองเริ่มอธิษฐานด้วยตัวเองนะครับ อธิษฐานกับพระเจ้าในหลายครั้งที่เกิดปัญหาในชีวิตนะครับ ก็ได้รับคำตอบ ที่นำมาสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเช่นเวลาของหายอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้จะหายังไงเจอที่ไหนแต่เมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าก็ให้เราหาของนั้นเจอ หลายๆครั้งที่เกิดขึ้นตอนแรกข้าพเจ้าคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะครับแต่ว่าเมื่อ ได้รับคำตอบหลายๆครั้ง ก็ทำให้เรา เริ่มมีความเชื่อและก็มั่นใจว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราพระเจ้ามีจริงๆและคอยช่วยเหลือเราได้จริงๆ พระองค์จะทรงตอบคำอธิษฐานของเราจริงๆนะครับข้าพเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าต่อไปแล้วก็ ตัดสินใจที่จะเชื่อ และวางใจในพระเจ้า ก็ทำให้ชีวิตของข้าพเจ้าเห็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ นะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือ เลิกบุหรี่และก็เลิกเหล้าได้ อย่างอัศจรรย์นะครับทั้งที่เราเคยพยายามเลิกด้วยตัวเองหลายครั้งแต่ว่าครั้งนี้พอเรามารู้จักกับพระเจ้าแล้วเราเชื่อ ในพระเจ้าทำให้เรามีกำลังที่จะ ไม่อยากทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วชีวิตของเราถูกเปลี่ยนไป ทำให้ข้าพเจ้ามั่นใจมากขึ้นแล้วก็ชีวิตก็เริ่มมีเป้าหมายชัดเจนมากขึ้นในชีวิตนะครับพระเจ้าทรงอวยพรยกชูชีวิตของข้าพเจ้าอย่างมากนะครับในหลายด้านทั้งด้านกายภาพทั้งด้านการงานครอบครัว และด้านฝ่ายวิญญาณที่ข้าพเจ้าได้ ก็มีสันติสุขในการรับใช้ร่วมกับพี่น้องที่คริสตจักร ก็ รับใช้ด้วยหัวใจที่รักและซาบซึ้งในพระคุณความรักของพระเจ้านะครับที่พระเจ้าทรงนำข้าพเจ้าจากคนเล็กน้อย ที่มองไม่เห็นแม้แต่หนทางที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้แต่วันนี้พระเจ้าทรงนำข้าพเจ้าให้พบคำตอบที่แท้จริงในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าในทุกๆวันอยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับว่า ทางของพระเจ้าคือทางแห่งสันติสุข เมื่อเราเชื่อและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ชีวิตของเราจะพบคำตอบที่แท้จริง พระเยซูเปรียบเสมือนขุมทรัพย์อันล้ำค่าสำหรับทุกคน ชีวิตจะจำเริญขึ้นอย่างแน่นอนถ้าเราเชื่อและวางใจและเดินกับพระองค์อย่างสัตย์ซื่อ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ดินก้อนนี้ได้มีค่า สักวันหนึ่ง